สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดจำนวนเงินอัดฉีด บอกเลย มหาศาล นักฟุตบอลทีมชาติไทยหลังคว้าชัยชนะ ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆชาวไทย หลังนักฟุตบอลทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียน สมัยที่ 6 ในการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 มาให้แฟนๆได้สำเร็จ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวินาทีคว้าชัยถือเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ เรื่องนี้แฟนบอลเองยังออกมาชื่นชมทัพนักฟุตบอลทีมชาติไทย รวมถึงชื่นชมมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยด้วย เพราะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยไปคว้าชัยมาให้แฟนๆได้สำเร็จ บอกเลยว่านอกจากจะได้รับเสียงชื่นชมแล้ว ทีมชาติไทยจะได้รับเงินอัดฉีดรวมสูงถึง 46 ล้านบาทเลยทีเดียว แบ่งเป็นเงินรางวัลทีมแชมป์ประจำทัวร์นาเมนต์ 300,000 เหรียญสหรัฐ หรือราวประมาณ 10 ล้านบาท เงินอัดฉีดจากพันธมิตร 26 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีเงินส่วนตัวของบิ๊กอ๊อดหรือพลตำรวจเอก ดร.สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง อีก 10 ล้านบาท ที่จ่ายมาแล้วก่อนหน้านี้ ทำให้รวมทั้งสิ้นในเบื้องต้น เหล่านักฟุตบอลและสตาฟโค้ชทัพช้างศึกจะได้รับเงินอัดฉีดสูงถึง 46 ล้านบาท และยังมีรายงานด้วยว่ามาดามแป้ง อาจได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มเติมจากพันธมิตร ซึ่งอาจจะได้เกิน 50 ล้านบาทเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าเงินอัดฉีดไม่ธรรมดา แต่ก็เหมาะสมกับความสามารถและความพยายามของทุกคน เพราะสิ่งที่ทำให้เราคว้าชัยชนะมาได้ ก็เป็นเพราะความพยายาม ความสามารถ และความสามัคคีของทีมชาติไทยล้วนๆ ทุกคนฝึกซ้อมและทุ่มเทอย่างหนักสำหรับในทุกการแข่งขัน ขอแสดงความยินดีอีกรอบกับนักฟุตบอลทีมชาติไทย เรื่องนี้ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆชาวไทย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ